ครับวันนี้มาเจอกับช่องฟิชโช่ ดั้มซิ่งนะครับ วันนี้มาขนดินมันแหวนะครับ ทีมงานทอกิตติชมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้คน4คันครับ มีรถสวัสดิ์ ตะรุ่ง โยงแล้วก็รถตะอ่างไปแล้วนะครับ ไปเมื่อกี้ ที่จริงเริ่มงานตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผม ยังไม่ถ่ายตอนเช้า รถคันนี้ครับ ตะลุ่ง เป็นรถแมคโคร PC 200เหมือนเดิมครับ คันเสียนุไปทอยดินอยู่บ้าน รถเสียนุกับรถเสียพัดนะครับไป ทอยดินที่บ้านทุ่งเขาหลวงนะครับ ทุ่งเขาหลวง ไกลอยู่นะครับ หมวกสวย หมวกตัวนี้สวยตัวนี้สปอตไลท์หนึ่ง หมวก อันนี้เครื่อง สอง เครื่องเท่าไหร่นี่แหละครับ210หรือเปล่า แล้วผมก็จะทำสติกเกอร์แจกแล้วนะครับ สติกเกอร์ ว่า ผมจะทำสติกเกอร์แจกด้วยนะครับสติกเกอร์ฟิชโช่ ดั้มซิ่งนะครับแล้วก็มีรูปรถตัวเองแล้วก็รูปแต่ด่วนนะครับ ตอนนี้กำลัง หาเงินทำอยู่ครับ หาเงินทำสติกเกอร์อยู่ เจอตรงไหนทักได้นะครับแต่ไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่ เพราะอยู่ในร้อยเอ็ดนี่เลยครับ แต่ว่า ไปแล้วดำที่โอ่งครับ โอกิตติโชครับ เครื่องคันนี้เบาขึ้นนะครับ รถก๋วยเตี๋ยวของ เครื่อง195ครับ เครื่อง195